อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับทุกคนโอ้โหเป็นไงครับทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่กันในน้องเบคอนกันอีกแล้วเอออุ้ยรอบนี้มีปีกด้วยนะเหมือนผมเนี่ยจะได้เผ่าสกายเปียมาแต่ปีกเล็กมากเลยไม่น่าจะบินขึ้นนะเนี่ย <laughs> เออมาทุกคนครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็ต้องไปเริ่มสุ่มผลกันเลยดีกว่านะครับทุกคนโอเคไหมเออเดี๋ยวก็ไปเริ่มสุ่มผลกันเลยดีกว่านะแต่ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปรับชมนะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วเนี่ยขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะโอเคครับไปเลย let's go นี่ครับโอ้โหตัวหลักผมนี่ก็พร้อมที่จะไปสุ่มนะฮะเออแล้วก็มาอยู่กับดีมด้วยนะครับทุกคนวันนี้
สวัสดีครับ
โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับไปเริ่มสุ่มเลยดีกว่าอันนี้น่าจะเป็นเรือของตัวผมนะครับที่เอามาจากเกาะลิงนะฮะโอเคไปเดี๋ยวเอาไปสุ่มเลยดีกว่านี่มามามานะฮะปึ๊บเรือโอ้โหเรือก็เลี้ยวยากซะเหลือเกินโคตรเกลียดเรือนี้เลยนะเลี้ยวอย่างยากนะฮะไปแล้วเออติดอีกแล้วไปทุกคนนะครับมุ่งหน้าไปที่เกาะลิงนะฮะโอเคก็ต้องไปสุ่มผลโอ้โหขอเหอะพานี้ขอดวงดีๆเหอะนะครับดวงอยากเกลือเลยอยากได้ผลดีๆกับเขาบ้างไม่ใช่ได้แต่สปงสไปผลอะไรก็ไม่รู้ถึงแล้วเออลงไปเลยเดี๋ยวผมเอาตัวนี้เนี่ยไปไปหาผลก่อนแล้วกันนะไปที่สุ่มผลก่อนนี่มาถึงแล้วโอเคตัวไก่ก็มาเลยอะไรแล้วเธออยู่เกาะไหนเนี่ย
อยู่เกาะที่ฟาร์มอยู่เพราะว่าฉัน set spawn อยู่ที่นี่
ไปเพื่อ
ก็มันเกิดที่นี่
อ๋อ
ก็เลยต้องอยู่ตรงนี้ครับผม
โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะฮะโอเคไปเริ่มเลยบอกเลยว่ายังไงก็ได้ของดีนะพร้อมกันทุกคนสาม สอง หนึ่งไปเลย let's go ปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยมาว่ารอบนี้ยังเอายังตึงอ่ะโคตรโหดโคตรอันตรายอ่ะเออแต่แต่กลัวไอ้นี่มันล้านว่ะ
ผลอะไร
ได้ผลปีศาจเฮ้ยทุกคนทุกคนดูดิเอ้ยมันมันมีคนจะมาไล่คลิปเอาเนี่ยของผมว่าผมจะทำคลิปอ่ะโอ้โหโอ้โหมันจะฆ่าผมนะเนี่ยนี่นะทุกคนผมได้ผลมาแล้วนะฮะเมื่อกี้มันมีเหตุการณ์ที่ว่าจะมีคนมาแย่งผมนะเออผมก็ต้องวิ่งหนีนะครับแล้วก็ฆ่าทิ้งให้หมดเลยนี่แหละด้วยความโหดแล้วเราก็กินไปเลยนี่อีไป
ตอนแรกตอนแรกเราไม่ได้อยากจะฆ่าเราบอกเลยว่าเราจะขอทำคลิปนะเขาก็ไม่ฟังใช่ไหม
เออ เขาไม่ฟังไงก็เลยฆ่าเลยนะจะติดตามติดตามขอบคุณมากครับแต่ว่านายจะมาแย่งเราแบบนี้ไม่ได้นะกว่าเราจะได้ผลดีแต่ละรอบเนี่ยนายเออมันไม่ได้ง่ายๆนะเว้ยโอเคผมว่าตัวหลักออกไปแล้วนะครับโอเคตรงนี้ก็เหลือแต่ตัวไก่แล้วนะโอเคทุกคนครับมาถึงกอนแรกแล้วนะฮะด้วยผลเเม็กม่านะครับผมเออนี่โอ้โหนี่น่ะเหรอ skill ที่พีเตอร์เคยครอบครองอ่ะโอ้มันดูอลังการขนาดนี้เลยงั้นเหรอตบปึ้งโอ้โหโคตรเท่เลยผมอยากฟาร์มแล้วนะครับแต่ก่อนจะฟาร์มเนี่ยผมขออนุญาตเนี่ยใส่โค้ดสักครู่หนึ่งทุกคนเพื่อที่จะฟาร์มเร็วๆนะโอเคไปขอใส่โค้ดแป๊บนึงครับใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux ผมขอแนะนำร้านนี้เลยร้าน Crystal Shop ร้านบริการกดผลปีศาจและ game pass ในแบบ Bloxfruits และ King Legacy และมีบริการกดเพชรใน All Star และยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และยังมีกด game pass ใน map อื่นๆอีกมากมายและยังรับฟาร์มของต่างๆใน Bloxfruits อีกด้วยแถมยังมีบริการ Roblox code อีกนะโอ้โห แต่ถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปสามารถไปเติมกันได้เนอะแนะนำเลยนะครับ Crystal Shop อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆเนอะสนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจรจัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วงมีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกันโอเคครับทุกคนผมได้โค้ดมาสี่ชั่วโมงสิบเก้านาทีทำไมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ห้าชั่วโมงวะผมก็ใส่หมดแล้วนะทุกคนแต่ว่าแม่งไม่ได้นะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันโอเคเรามาเริ่มฟาร์มไปดีกว่านะฮะโอ้โห บอกเลยว่ารอบนี้ได้ผลโคตรดีอ่ะโอ้ผมรู้สึกปลื้มปิ่มนะครับได้ผลนี้ครั้งแรกโอ้โหอยากจะร้องไห้แล้วผมเออผมลืมถ่ายไปด้วยนะผลนี้โอ้โหตายแล้วนะฮะโอเค ปึ๊บตบโอ้โหตบบ้องหู skill ตบบ้องหูโอ้ skill นี้แรงมากทุกคนอืมเข้าใจแล้วทำไมรอบที่แล้วพีเตอร์แบบถึงฟาร์มดีนะฮะแล้วตอนนี้เป็นโลเกียครับทุกคนก็คือเขาตีเราไม่เข้าอ่ะโอ้โหอยากได้ผลนี้จนเวลร้อยเลย โอ้โหไม่อยากจะเปลี่ยนผลฟาร์มนะฮะผลโคตรดีโอเคผมต้องรับ quest ตรงนี้นะทุกคนเออรับให้มันถึงสิบห้าแล้วผมค่อยย้ายไปเกาะลิงอุ้ยไม่เอาเดียวเราไปรับเวลดีกว่า
เอออย่าเพิ่งย้ายฉันกำลังจะขับเรือไปหาเธอ
รีบมาครับรีบมา
ไม่มันอยู่ตรงไหนเขาต้องเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้าย
เขาไม่รู้เธออยู่เกาะไหนตอนเนี้ย
เขาอยู่เกาะไอ้นี่ไง
เกาะไหน
เกาะไอ้เนี่ยเกาะที่เราไป ฆ่ามอนกันอะไอ้ที่
อ๋อเกาะวอเตอร์เซเว่นเดี๋ยวขับตรงมาเลยเธอมาอยู่เกาะนั้นเลยนะเธอตรงมาเธอจะเจอเขาเลยนะ
นี่ไงเขาเจอกลางหางโยมแล้ว
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอ้ยโคตรฉลาดอ่ะนึกว่าจะโง่
โคตรแสนรู้อะครับ
เฮ้ยแสนรู้เกินน้องให้กระดูกได้ป่ะตัวเนี้ยโอเคเธอเราไปเกาะอื่นดีกว่ามะ
เอ้า บักฮานี่แม่
ไม่เราต้องไปฟาร์มเกาะนู้นแล้วเขาให้เธอมารับเพราะเรือเขามันมันวิ่งไม่ไปอ่ะ
อ๋อเรือเขาจอดอยู่นู่น
ไปเร็วอุ้ยมีมีมีบอสเกิดตรงกลางด้วยแต่ไม่เอาเราฆ่าไม่ได้เวลเราน้อยเกินไปนะโอเคไปนี่เดี๋ยวเขาพาเธอซิ่งนะเธอเธอกรอบไปสกอยเลยนะโอเคเธอมาถึงแล้วนะเธอนะ
อยู่ฉันอยู่กับเธอนี่ไง
โอเคเราต้อง set spawn ไว้เกาะนี้
เขาเขาไม่ต้องเซ็นแล้วเพราะว่าเขาเขาตะเขาเกิดที่เนี่ยเลย
อ๋อก็แสดงว่าเธอเซตไว้แล้วสิ
ใช่
เออเนี่ยคราวนี้เธอก็ต้องมาตีมอนให้เขาหน่ะนะเพื่อที่จะรัดเวล
นี่มันคือหน้ามันคือหน้าที่ของฉันอีกแล้วสิ
ใช่ตีไปเลยไม่มีสิทธิ์เลือกครับลูกน้องก็อย่างนี้แหละ
ครับพี่ครับ
เฮ้ยสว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 ย นี่ง้างตบเอออุ้ยทำไมไม่เข้าอ่ะเธอ
เอ้ยเขา ความรู้สึกเขาว่าเขาใช้ผลเนี้ยมันดีมากเลยนะ
หรอจะใช้ผลทรายเหรอ
ไม่ใช่ผลทรายผลที่มันเป็นลมอะไฟไฟ
เออ ทุบนี้ damage มันก็ไม่แรงมากนะทุกคนแต่ผมชอบมากเลยนะผลเนี้ยขอละ <laughs> ไม่อยากเปลี่ยนผลเลยอะ โอเค
ขอร้อง
ฟึบง้างตบอื
ตบ
ออุ้ยเธอ
เฮ้ยมันยังไม่ตายอีกอะไรวะ
ย้างอีกนิดนึงเธอมันคือ skill ตบบ้องหู
เอามันเอามัน
เดี๋ยวดูดู skill ตบบ้องหูง้างตบบ้องหูนี่ไงอุ้ยทำไมไม่ตายอ่ะ
ไม่ตาย
อุ้ยแต่แต่อีกทีสองทีมันน่าจะตายแล้วเธออุ้ยมันปา skill ดาบก็ถอยได้นะเออเธอใช้หมัดต่อยสี่ทีเลือดมันน้อยกว่าการที่เธอเอาดาบมาฟันทีละนิดอีกนะ นี
ใช่แล้วเขาจะบอกเลยว่าใช่เพราะว่าเนี่ยมันเร็วมากเร็วในการทำคลิปมากเลย
่ เออว่ะ เฮ้ยแต่แต่แต่ว่าไอไอตัวนี้มันมันรีเลือดแล้วเธอมันรีเลือดแล้ว
ไหน
เนี่ย
เอ้าทำไมมันรีไวจัง
ตีมันให้หน่อยหนึ่งสองสามอีกหมัดหนึ่ง
อ้าวมันหนีข่อยมันหนีข่อย
เฮ้ยตัวนี้จะตาย อ้าว
อ้าวขอโทษครับ
ง้างตบบ้องหูอุ้ยเขาเขาลืม up stat เดี๋ยวเดี๋ยวว่าแล้วไม่แรงเลยโอเคผมขอ up stat ก่อนทุกคนนี่บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยผมจะโหดขึ้นแบบว่า
<chuckles>
สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะตบบ้องหูอุ้ยร้อยแล้ว damage เขาร้อยแล้วเธอบอกเลย
เนี่ยเนี่ยจะตายหมดแล้ว
ได้รอแป๊บนึง
เลือดเหลือกระปิ๊กนึง
ตบบ้องหูอย่างนี้ไงอุ้ยเธอเขาไปห้าสิบแล้วอะต้องเปลี่ยนผลแล้ว
โอ้เร็วมากยังไม่ทันใช้ชีวิตเลย ยังไม่ทันได้หายใจ
โอเคเธอเราก็ต้องกลับไปเปลี่ยนผลนะเขาอยากจะร้องไห้วะ
อยากได้ผลนี้ละสิ
ไม่อะ
อ้าว เฮ้ย ขึ้นเรือเทพว่ะ
โอเคไปทุกคนครับเดี๋ยวเราเนี่ยต้องกลับไปเกาะลิงนะครับเพื่อที่จะสุ่มผลผลที่สองนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผมเนี่ยจะสุ่มได้ผลดีหรือเปล่าโอเคครับทุกคนมาถึงเกาะแล้วนะโอ้โหด้วยความเร็วแสงโอเคเดี๋ยวเราจะมุดไปนะนี่มุดไปนี่มีเปล่า
ใช้ใช้ผลสุดท้ายให้เป็นประโยชน์ที่สุด
อืมนี่สิโอ้ยมันช้าแต่ไปไวกว่านะครับโอเคแล้วก็โดดขึ้นหนึ่ง
<chuckles>
step โดดขึ้นสอง step แล้วก็ skill โชว์อย่างนี้ไง
เฮ้ย อ้าว มาฮานี่เม
นี่ เธอหูเธอไม่ค่อยดีต้องตบบ้องหูหน่อย
เอ้ย แต่ข้าไม่เอ็งอยากโดนใช่ไหม
ไม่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 
ข้าพูดอีกทีว่าเอ็งอยากโดนหรือเปล่า
ไม่ครับไม่ครับโอเคเธอสุ่มเลย
เอาให้ข้าสุ่มเหรอ
ใช่
ได้เลยนับพร้อมกัน นับ สาม
ไปเลย ไปผลอะไร โอ้
อะไรอ่ะ
ผลโคตรช้า โอ้
นี่นี่มันคือผลของการสวดมนต์เจ็ดวันเจ็ดคืน
ผลโคตรกากอะเธอผลสไป
มันดีแล้วเนี่ย
โอ้อื้ออื้อเอาผลไก่มาให้เรา
เอ้ย
นี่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 
เธอบางอาจมาทำข้าได้เยี่ยงไร
เนี่ยเธอเธอจะดูไอเธอมาลองดูว่าเอฟเฟกต์เธอเธอว่าเอฟเฟกต์มันเปลี่ยนไปปะคือน้ำแต่ก่อนอ่ะมันจะไม่มีคลื่นอย่างนี้เว้ยนี่ไง
เหรอ ไอเดียวให้ตายอุ้ยอุ้ยสเต็ปอย่างตึงอย่างตึง
นี่ไง เฮ้ยจะ ตึงจัดเหรอตึงจัดเหรอตึงจัดเหรอ
ตึงจัด จัด จัด
นี่ครับทุกคนคือการ พี วี พี ผมกับดีมนะครับนี่ไงอ้าวเฮ้ยเขายังไม่ได้กินผล
Two thousand years later.
โอเคมาโอ้โหเธอกว่าจะหาตัวไก่มาแทนได้แล้วเธอมาฆ่าเขาทำไมก็ไม่รู้
<laughs> ขอโทษครับ มันเกิดเทคนิคผิดพลาดนิดหน่อยครับผม
โอเคเนี่ยเขาเอาตัวไก่มาแล้วตัวไก่
อยู่ไหนอ่ะ
นี่เขาเขาอ่ะตอนนี้คือเขาต้องไปหาเธอเว้ยเออเขาจะต้องเอาตัวไก่ไปสุ่มผลให้นะนะ
นี่ไง รีบมาเลยครับพี่รออยู่ครับผม
อืมกำลังไป
ไม่มีครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวเรามานับพร้อมกันสามสองหนึ่งบายไปเลยปึ๊บ
ปึ๊บ ปึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะลุ้น
ผลสไป ไอ้ยาผลเดิม
อะ นี่แหละเขาเรียกว่าไม่โกงโกง
นายเราอยากได้ผลนายอ่ะนายเราขอผลนายได้ไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวเขาลังวาร์ปกลับอ่ะนะเดี๋ยว up stat ไปก่อนแล้วกัน
อุ้ยคนนี้เขามีเรือนี่ด้วยอ่ะเธอเป็นเรือฉีขาวๆอ่ะ
เลยเดี๋ยว ไหน
เห็นไหม
ไม่เห็นอ่ะ
อ้าวเธออยู่ไหนน่ะ
อ้าวเขากลับมาแล้วเธอกดรูปบ้านกลับมาเลย
เอ้าแล้วก็ไม่บอก
อ่าเราทิ้งเธอไว้นะ
บักห้านี่เมบักห้านี่เม
ง้างนี่ไงโอ้โหทุกคนบอกเลยนะครับผลสไปซ์เป็นผลที่ฟาร์มดีมากนะฮะให้ทุกคนเปลี่ยนความคิดว่ามันคือผลกากไปเลยนะเออมันคือผลที่ดี
ตอนแรกตอนแรกโหยหาไม่อยากได้ผลนี้พอได้ใช้แล้วเป็นไงมันก็ดีนั่นแหละทุกผลมันก็มีดีมี
เออ มันมันดีมากเธอมันดีมากเลยนะผลเนี้ยนะเขาจะบอกให้ฟังมันดีจัดเลยอ่ะ
ดียังไงเธอถึงผลจะดียังไงแต่ว่าเธอก็ดี
เออ เขาตาย
นั่นแหละ
มันเกินไปเดี๋ยวมาทำเขาอุ้ยเขาได้ skill ที่สามมาแล้วเธอ
เมื่อกี้เขาจะเล่น
มันชื่อว่า Spiky Ball
เมื่อกี้เขาจะเล่นมุกแต่ว่ามุกมันแปลกอะเธออย่าลืมตัดออกให้เขานะ
เหรอ นี่ได้เลยเขาจะตัดเข้า
ฮะ
ตัดออกตัดออกนี่ไง
เนี่ยเนี่ยมันตายแล้วเนี่ยอีกสองตัวยังอยู่
เธอเขารู้สึกว่าผลหนามมันดีมากเลยนะการฟาร์มอ่ะคือ skill แรกเนี่ยมันแบบว่าเลือกอย่างนี้วงเป็นวงใช่ไหมแล้วก็จะปล่อยหนามออกมาปุ้งปังปังอย่างนี้เลยเออ
เอาอย่างนี้มันก็ฟาร์มเร็วใช่ไหมอ่ะแล้วผลอะไรนะที่ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอไม่อยากได้เลยมันคือผล อืม
ผลอะไรวะบาร์กี้แล้วจำไม่ได้
ไม่นะที่มันเป็นแบบสายไฟแบบตัดเหมือนกรรไกรอะชิบชับชิบชับอะที่มันฟาร์มยากมากเลยอะ
อ๋อลืมแล้ววะอ๋อผลไอ้นั่นมันชื่อผลสปิน เดี๋ยวเขาจะพลังบอลนี่กิ้งกิ้งโอ้กิ้งวู้ฮู้
เออ เธอมาเร็วๆนะเดี๋ยวเนี่ยคนนี้เขาจะมาแย่งเราฟาร์มหรือเปล่า
ได้เลยเขา skill นี่ไงอุ้ยแป๊บเดียวเธอเขาเวลเจ็ดเอ็ดแล้วนะ
เฮ้ยจะร้อยแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ยเร็วโพดเร็วเกินโด่งตึงอะครับพี
skill ปันปั่นปันปันแล้วก็ง้างดึม
เอา มันมันตายแล้วแต่เขายังอยู่ไง
เอาเหรอเอาเหรอเอาเธอยังอยู่เหรอ
เขาโดนเนี่ย นี่ยังไม่ตายเลยพอฆ่าไปอีกหนึ่งรอบอ้าวยังไม่ตายอีกอันนี้คือทีเดียวเลยครับ
อืมแต่ที่มันทีเดียวก็เพราะนี่ด้วยแหละเขาเรียกว่าอะไรวะมันแบบ ผลมันคือเขาอะ up stat มาอยู่แล้วด้วยไง
อ๋อ
แต่คือแบบเราเราไม่ต้องไปเสี่ยงตายอะคือเราอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยเห็นนะ
อืมอ๋อ
เราแบบไม่ต้องไปเสี่ยงตายไงคือบางผลนี่คือต้องวิ่งเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ skill ถูกปะ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยใช่บางผลต้องวิ่งเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ไปชาร์จมัน
อุ้ย ตรงนี้มันพื้นมัน bug อะไรไม่รู้คนผมเคืองว่าเอ้ยมาไล่หัวเขาอย่างนี้ไม่ได้นะ
ใครทำแฟนข้ามานี่เลยนะ
ปึ๊บเรียบร้อยเดินเลเวลร้อยแล้วโอ้โห โอ้ตอนนี้คือแบบเลเวลร้อยแล้วครับนอนนอนนี้นี
น้องๆมัน่มันมันซิเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมันซิลเกินนะครับน้องๆมันซิล
เออชิวเกินนี่แน่
เอาทำไมเธอทำเขาได้ทำไมเขาทำเธอไม่ได้อะเบบี
<laughs> เคเดี๋ยวเรามายืนปิดคลิปกันดีกว่าเอ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ยไอเวนนี่เธอตีมันสิ
มานี่เลยมาทำอะไรแฟนข้าข้าจะปกป้องแฟนข้าด้วยมือของข้าเอง
เออเธอมายืนกันตรงนี้ เราจะปิดคลิปกัน
โอเคเรามาปิดคลิปโอ้ยโอ้ยไป
อ๋ออ๋อ อ๋อ โอเคทุกคนครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับเป็นยังไงกันบ้างฮะชอบหรือเปล่า part นี้เนี่ยทุกคนเออ part นี้ก็ได้ผลดีนะได้ตอนแรกได้แม็กมานะฮะแล้วก็กลับมาได้ผลหนามแต่ผลหนามก็เป็นผลที่ skill ดีมากนะเถอะเนาะ
ใช่
เออถือว่าดีมากนะโอเคถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีนะครับทุกคนไปแล
สวัสดีเอ้ย เร็ว้
ว
อุ้ยตายหรือเปล่าไม่ตาย
อ่า